สวัสดีครับผมวันนี้พบกันหนึ่งบ้ามิตซูอีกแล้วนะครับผมวันนี้หนึ่งบ้ามิตซูก็อยู่กับบริษัทนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันอาทิตย์ก็เลยใส่ชุดสบายๆหน่อยนี่ทุกคนพอดีเป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยววันนี้หนึ่งจะพาไปดูนะครับรถเปิดตัวใหม่ของค่ายมิตซูบิชิของเรานั่นเองนะครับกับ New นะครับ Mitsubishi Xpander Cross ของเรานะครับบอกเลยว่าเปิดตัวโฉมใหม่มานี่เขากระแสกระซิบมานี่แรงมากครับบอกเลยว่าน้องๆปาเจโร่อยากรู้เหมือนกันว่ามีน้องอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นนะครับจะพาไปดูรถยนต์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องของหนึ่งด้วยนะครับช่องหนึ่งบ้ามิตซูนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับหนึ่งจะพาไปดู Xpander Cross New สองพันยี่สิบสาม นะครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมไปบ้างนะครับอ่ะไปดูเลยครับผม อ่าตอนนี้เราก็มาถึงโชว์รูมมาแล้วนะครับผมนี่ทางเข้าครับเขาทำหรูหราหมาเห่ามากครับผมนี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยครับ โอเค แล้วผักครับผัก อ๋ออันนี้ผักอันนี้ดึงอันนี้ผักอ่ะเข้าผิดอ่ะต้องผักครับ <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมของเรานะครับผมนี่ครับเจอแล้วนะครับเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับโอ้โหอันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นสีใหม่ด้วยนะเป็นออกสีเขียวขี้ม้าเขียวจริงเปล่าเอาให้ดูก่อนนี่ สีเขียวจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าตัว Xpander Cross นะครับเปิดตัวใหม่ตัวนี้ออกมานะครับบอกว่าจะมีรุ่นพิเศษนะครับนั่นจะเป็นหลังคาดำนะครับเป็นตัวพิเศษเนาะมีสีขาวแล้วก็สีเขียวตัวนี้แหละครับไม่ไม่รู้ว่าเขียวหรือเปล่านะทุกคนดูเอาเองนะครับผมแต่มองโดยรวมก็น่าจะเขียวอยู่นะนะครับผมเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปเจาะลึกทีละจุดเลยนะครับว่า Xpander Cross ด้านหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างป้ายยังเป็น Xpander อยู่ไม่เป็นไรครับให้นึกซะว่าเป็น Xpander Cross นะครับน่าจะแตะผิดเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันด้านทีละจุดเลยนะครับผมส่วนด้านหน้านะครับเท่าที่รู้มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับและไฟเลี้ยวของตัวเจ้า Xpander Cross นะครับออกแบบมาค่อนข้างสวยมากเลยครับผมเห็นไหมครับทุกคนออกมาดูโฉบเฉี่ยวมากครับตอนที่เขาสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟหรี่ติดเลยแต่ถ้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีเส้นไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่างตรงนี้จะเป็นเส้นไฟเลี้ยวขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไฟหน้าครับนี่ไฟหน้าออกแบบใหม่ครับเป็นลูกลายเส้นนะครับดูสวยมากๆครับผมเป็นสามเส้นนะครับก็ใส่หน้าทั้งกว้างมากครับเวลาส่องกลางคืนเนี่ยทำให้เราเห็นรถของเห็นถนนแล้วกันนะครับชัดเจนมากๆครับผมนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกครับนี่ไฟตัดหมอกก็ออกแบบใหม่เช่นกันเป็นไงครับดูดีไซน์สวยหรูเลยนะครับรอบนี้ไฟตัดหมอกของเราก็เป็นแบบ แอล อี ดี ให้เลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับดู คิ้วก็เป็นคิ้วตัว C เหมือนเดิมนะครับเป็นสีเลดเนาะทำมาจากโรงงานนะครับผม ส่วนกระจังหน้าครับนี่ กระจังหน้ารูปแบบใหม่นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับผมส่วนข้างล่างครับตรงนี้เนาะก็จะเป็นชายกระจังหน้าข้างล่างนะครับตัว Xpander Cross ของเรานะครับมีก็มีทั้งหมดนะครับออกมาให้เราเลือกนะครับมีทั้งหมดสองรุ่นเนาะจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัวพิเศษนะครับนั่นก็คือเป็นตัวหลังคาดำนะครับจะบวกเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับซึ่งตัวพิเศษนะมีให้สีขาวและสีเขียวเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าเขียวหรือเปล่าเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยดูตัวจริงอีกทีนะครับแต่ตอนนี้รถที่จอดอยู่บนโชว์รูมคันนี้นะครับเป็นรุ่นรถสีเขียวนะครับตรงนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เก้าแแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับผมก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปเจาะลึกทีละจุดนะครับว่ารถคันนี้เขาเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับไปเลย แรกๆก็พาจากเมื่อกี้พาดูด้านหน้าไปแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูด้านข้างๆบ้างว่าเขาเปลี่ยนอะไรกันบ้างครับบอกว่ามีลูกโป่งด้วยนี่สเปคยังไม่แปะเลยครับโดยเรียบรถเพิ่งมาครับ ยังว่างอยู่เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับที่มองเห็นชัดๆแล้วนะครับที่ด้านข้างเปลี่ยนไปครับและเห็นชัดมากๆครับเป็นลายล้อครับเดี๋ยวเราไปดูล้อกันชัดๆเลยนี่ครับ อันนี้เป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับของ New เจ้า Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวยางเป็น Bridgestone นะครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เนาะและที่เปลี่ยนไปอีกหนึ่งจุดครับนี่เลยครับเป็นตัวกาบข้างนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีใหม่มานะครับจากเดิมเนาะตัวนี้ก็จะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นครับก็พี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์เป็นรถครอบครัวไซส์เล็กก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับผมหรือจะดูที่คลิปนี้ก็ได้ครับนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของหนึ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังเขาเปลี่ยนอะไรกันบ้างเนาะโอเคไปส่วนด้านหลังนะครับที่มองเห็นชัดเด่นไกลนะครับก็คือไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนมาเหมือน Xpander จี ที เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆครับไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ T-shape มาเรียบร้อยแล้วนะครับดูนี่สวยมากๆครับการไล่เส้นของเขานี่สวยมากๆครับผมทุกคนเส้นมานี่แบบดูดีอะครับมีลูกเล่นมีขีดเล็กๆนิดๆนึงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นลูกเล่นทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับผมไฟเลี้ยวครับอยู่ตรงนี้เองนี่ไฟเลี้ยวนะครับนี่ทุกคนไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผมก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับขยับมาข้างล่างครับนี่เลยมีไฟทับทิมตรงนี้ให้นะครับตรงนี้มีไฟทับทิมให้ทั้งสองด้านเลยนะครับผมก็สวยๆกันเลยนะครับส่วนสเกิร์ตหลังเนี่ยเขาเรียกสเกิร์ตหรือชายกันชนหลังไม่รู้นะครับเขาก็เปลี่ยนใหม่ให้เนาะเป็นแบบนี้ให้เลยนะก็ดูสวยดีนะผมว่าดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเหมือนสไตล์ เอส ยู วี มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดประตูท้ายให้ดูนะครับวิธีการเปิดก็ประมาณนี้เลยครับใช้มือนะ ยกฟึบนี่เป็นไง โอ้โหกว้างมากทุกคนนั่งสบายเลยครับ แล้วหนึ่งจะปรับเบาะให้ดูนะทุกคนจะได้รู้ว่าเขาพับกันยังไงนี่ครับมีเชือกตรงนี้เนาะ นี่ดึงขึ้นมา ฟึบ นี่กลายเป็นที่นั่งเลยเห็นไหมครับ โอ้โหแล้วที่นั่งเขาปรับระดับได้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับดึงขึ้น นี่ปรับระดับได้ปรับเอนปรับนี้ได้เลือกแบบตามการใช้งานของเราเลยว่าเราจะใช้งานแบบไหนแอร์ข้างหลังเหมือนเดิมไหมอ่าแอร์ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับข้างในโดยรวมก็เหมือนเดิมอยู่นะครับแค่ว่าเราเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับสำหรับด้านหลังเนาะการปิดก็ใช้มือดันเข้าไปเลยครับก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องผู้โดยสารกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับไปตอนนี้ก็อยู่กับด้านหน้าห้องผู้โดยสารแล้วนะครับผมนี่ดูดีไซน์การทำประตูครับเป็นการไล่เฉดสีนะครับก็จะเป็นสีดำผสมกับสีน้ำเงินเข้มเนาะทำให้ดูลงตัวมากๆครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นน้ำเงินเข้มผสมดำเห็นไหมครับ ดูสวยมากๆครับผมนี่ นะครับผมโอ้ สวยสวยสวยตัวนี้ครับผมดูเบาะดูทีเด็ดของเบาะครับนี่เป็นไงเบาะนี่คือทำมาดีมากๆครับผม อ่าเดี๋ยวหนึ่งจะลองเข้าไปนั่งข้างในนะครับแล้วจะลองอ่าเขาเรียกว่า on รถให้ดูว่าระบบอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมบ้างอ่านี่ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Xpander Cross นะครับนี่ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะนะครับผมสิ่งแรกที่มองเห็นนะครับที่ได้รับข่าวมาเนาะระบบไฟจะเป็นออโต้ให้เลยนะครับไม่มีเปิดปิดไฟนะครับเองแล้วนะครับจะเป็นระบบไฟแบบออโต้ให้เลยก็คือลูกค้าเปิดครั้งแรกเป็นออโต้แล้วก็เปิดไฟหรี่ไฟหน้าเลยนะครับผมส่วนปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ auto stop นะครับตัว A off นี่ก็คือ auto stop นะครับเวลาลูกค้าจอดรถหยุดนิ่งนะรถจะดับเองนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยเบรกรถก็ติดปกตินะครับและปุ่มที่ควบคุมรถไม่ให้เสียการทรงตัวนี่ครับ traction control นะครับผมเป็นปุ่มควบคุมการเสถียรภาพการทรงตัวควบคุมการลื่นไถลนะครับรถของเรารับรองว่าดีมากๆครับและเขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับยังเพิ่มกับ เอ วาย ซี นะครับหรือระบบควบคุมล้อขณะเข้าโค้งนะครับเวลาควบคุมล้อในโค้งกับล้อนอกโค้งเนี่ยให้สัมพันธ์กันนะครับทำให้รถเราเนี่ยหลุดโค้งยากมากๆครับโอ้โหระบบนี้คือใหม่เลยฮะบอกเลยว่าใครใช้รถคันนี้ระบบความปลอดภัยระดับนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผมซื้อรถซื้อที่ไหนก็ได้ครับแต่ซื้อความปลอดภัยของเราเนี่ยบอกเลยมิตซูแทบจะเป็นอันแบรนด์ต้นๆนะครับของไทยเนาะที่ทำให้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยครับอ่าตอนนี้หนึ่งก็เข้ามาในรถแล้วนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศในรถครับผมนี่เห็นไหมสวยไหมครับจอใหญ่นะครับไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินแอร์นะครับก็ยังเหมือน Xpander จี ที อยู่นะครับผมแต่สิ่งที่เพิ่มมาเดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูครับนี่จอนี้เลยฮะ นี่ฮะทีเด็ดเลยฮะที่บอกว่าน้องปาเจโร่เป็นยังไงครับเดี๋ยวรอดูครับผม กดหนึ่งจะกดปุ่มสตาร์ทแล้วนะฮะ กดตรงนี้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทฟึ้งดูจอครับดูจอครับทุกคนฟึ๊บนี่เป็นไงครับจอสุดๆครับผม เป็นจอแบบ แอล ซี ดี แล้วนะครับผมเขาเรียกว่าจออะไรเนี่ยเอาเป็นว่าจอดิจิตอลแล้วกันนะฮะ สวยมากๆครับน้องๆปาเจโร่จริงครับระบบคล้ายๆปาเจโร่เลยครับสำหรับหน้าจอนะครับผมก็เปิดตัวมานี่บอกเลยว่าใครอยากได้รุ่นนี้ต้องมาแล้วครับใครที่ถามหาบอกอยากได้จอปาเจโร่มาอยู่ใน Xpander Xpander Cross เอามาแล้วนะฮะผมอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับผมที่ตัวพวงมาลัยนะครับของเขานะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับตัวพวงมาลัยของเขานะฝั่งนี้นะครับจะเป็นปุ่มควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเล่นเสียงนะครับสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนคลื่นได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับของรถคันนี้นะครับก็เริ่มล็อกตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะวิธีการล็อกก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับเดี๋ยวหนึ่งทำคลิปแยกไว้ให้นะครับเอาเป็นว่ารถคันนี้มีระบบล็อกความเร็วนะครับที่ตัวพวงมาลัยเนาะไอ้มันมีปุ่ม enter นะหนึ่งลองกดดูนะว่ามันคืออะไรเอ้ยนี่ทุกคนหน้าจอนี่เป็นแบบนี้เลยเหมือนปาเจโร่มากโอ้กล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับอ่าเรากดเข้าไปครับ enter นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบของหน้าจอเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยนี่มีถึงสามรูปแบบอ่าลองดูรูปแบบที่หนึ่งดิทุกคน แบบที่หนึ่งนะ เฮ้ย นี่มันจอปาเจโร่อะ นี่ฮะ เปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยครับผม อ่า อันที่สองก็คือมาตรวัดความเร็วนะครับ ตั้งเวลาพักก็ได้ โอ้โห ดูดิ เวลาเดินทางไกลๆ เราสามารถตั้งเวลาพักได้ เปลี่ยนเสียงไฟเลี้ยวได้นะครับ การตั้งค่าการทำงานในกรณีที่ระบบมีปัญหา ภาษาไทยสามารถเปลี่ยนได้ อ่ะสำหรับชาวต่างชาติเนาะ ได้ภาษาไหนบ้างมาดูกันนะครับ อังกฤษ เอาตรงอ่านไม่ออกฮะ เอาเป็นว่าใช้ไทยดีกว่าครับผม นะครับ แล้วก็ปวดข้างล่าง โอ้โห บอกเลยว่าจอปาเจโร่เข้าแล้วนะครับ Xpander Cross นะ ต้องซื้อแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นว่าจอนะครับ จอตัวนี้เป็นจอขนาดใหญ่นะครับ ขนาด เก้า นิ้วเนาะ สามารถเลือกโหมดภาษาได้นะครับผม นะครับ เมื่อเรายอมรับเข้าไปแล้วเนี่ย จอจะเข้าเป็นหน้าจอหลักประมาณนี้นะครับ จอนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay ได้โดยการใช้สายนะทุกคนนะครับ และก็ Android Auto ได้ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้โดยไม่ต้องใช้สายนะครับผมสำหรับ Android Auto และ Apple CarPlay ต้องใช้สายนะครับผม อ่ะมาดูข้างล่างกันหน่อย นี่ระบบแอร์ครับ เป็นแอร์แบบ manual นะครับผมทุกคน อ่ะเกียร์ยังเหมือนเดิมครับ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับผม ซึ่งอัตราการเปลี่ยนเกียร์ไม่มีอาการกระตุกแน่นอนครับคันนี้ เหยียบนี่ไหลลื่นปื๊ดปื๊ดเลยฮะ อ่า ต่อมาครับตรงนี้นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เนาะ งัดขึ้นงัดลงเหมือนทั่วไปเลย ข้างล่างตรงนี้เนาะจะเป็นเบรกออโต้โฮนะครับผมก็การใช้งานก็คือระบบจะช่วยเราเหยียบเบรกในกรณีที่เราลดความเมื่อยล้าของเราเวลาเดินทางไกลๆเนาะ และคันนี้นะครับพิเศษอีกหนึ่งจุดครับนี่ กระจกตัดแสงครับ ใครที่บอกว่ารถเราต่ำแล้วก็คันข้างหน้าเปิดไฟสูงมาแยงตาเราครับ คันนี้ไม่แยงตาแล้วนะฮะ มีระบบกระจกตัดแสงให้เรียบร้อยแล้วครับผมอ่าแยงก็แยงมาดิ กลัวอะไรกระจกเราตัดแสงสักอย่างนะครับ Xpander Cross ให้มาเต็มขนาดนี้แล้วครับผม อันนี้ก็เป็นภายในของเจ้า Xpander Cross นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบความปลอดภัยของรถคันนี้กันนะครับผม สิ่งแรกที่หนึ่งมองเห็นจากด้านข้างนะครับ ระบบเบรกนะครับ ข้างหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ข้างหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับผมก็รับรองว่าเบรกมั่นใจอย่างแน่นอนครับผม มาพร้อมกับระบบเบรกความปลอดภัยถึง สาม ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ หรือระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะครับ หรือและระบบ อี บี ดี นะครับ หรือระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ และถ้ายังเบรกไม่อยู่ครับ เรายังเสริมให้กับระบบ บี เอ นะครับ หรือระบบเสริมแรงเบรกเข้าไปอีกครับทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าใช้รถคันนี้เบรกอยู่อย่างแน่นอนครับผม และที่สำคัญครับ บ้านเราครับมีเนินนะครับ เยอะหรือสะพานเยอะนะครับ เราก็มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันแน่นอนครับ ในกรณีที่คุณลูกค้ากำลังเปลี่ยนเท้าจะเหยียบเบรกแล้วไปเหยียบคันเร่ง รถเราจะไม่ไหลนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผม และยังมาพร้อมกับระบบควบคุมประสิทธิภาพการทรงตัวควบคุมการลื่นไถลที่หนึ่งบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็รถของเรานี่อยู่มากๆครับ แล้วก็ระบบควบคุมพิเศษที่เสริมเข้ามานะครับก็จะเป็นระบบ ควบคุมขณะเข้าโค้งนะครับ โอ้โห รถคันนี้เข้าโค้งดีมากๆครับผม แล้วก็ความปลอดภัยอีกหนึ่งจุดครับที่แถมให้นะครับ ไม่ได้แถมที่มากับตัวรถนะครับ นั่นคือกล้องหลังนะครับผมก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยเนาะ และต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับมีถุงลมความปลอดภัยให้สองใบนะครับ ด้านหน้าเนาะ หรือเขาเรียกว่า แอร์แบ็กนั่นเองนะครับผมก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ เวลาเกิดการการชนแต่เราไม่อยากให้เกิดฮะ แต่เราเสริมให้ก่อนครับผม แล้วก็มีระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติในกรณีที่ลูกค้าเหยียบเบรกกระทันหันครับ ระบบไฟเลี้ยวทั้งรอบคันจะติดกระพริบให้นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ ระบบที่ให้มาแล้วก็พวกประตูอะไรพวกนี้ครับเขาเสริมคานเหล็กแข็งแรงมากครับ อันนี้ก็จะเป็น Xpander Cross Model Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวใหม่นะใครอยากดูรถตัวจริงก็มารับชมได้ที่โชว์รูมนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Xpander Cross คันนี้นะครับหนึ่งบอกแล้วว่า มาพิเศษแน่นอนครับสำหรับที่กำลังหลายคนกำลังรอคอยนะครับ ผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ New เจ้า Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเราที่รอคอยมากเลย เขาบอกว่าน้องไปจะเริ่มว่าน้องจริงนะ แค่หน้าจอเนี่ยผมก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะครับ โอ้โห ระบบควบคุมต่างๆ ที่ให้เข้ามาจอล้อที่เปลี่ยนลายอะไรพวกนี้ผมว่าดูดูดีมากๆนะครับ ผมก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาคุยกันหนึ่งกันก่อนนะครับ กดเข้ามาในช่องก็ได้ครับ เดี๋ยวหนึ่งทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของหนึ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ